สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถ นอกค่ายนะฮะรถจีน นะฮะ แบรนด์ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ ก็ ของแท้นั้น อันนี้ก็บอกว่า Brocken G Premium Black Metallic Version มีเป็นของญี่ปุ่น แต่ว่าจำกัดการผลิตก็ไม่มีเอามาเข้ามาขายในไทยนะฮะ ต้องพรีอย่างเดียวนะฮะ อันนี้เป็น ของปลอม และก็ช่องเราไม่สนับสนุนเอาของปลอม ไปแข่ง ซื้อมาเก็บไม่ได้ แต่ว่าไม่สนับสนุนเอาไปแข่งนะฮะ ฉะนั้นใครเอาไปแข่ง งานใหญ่เจอเขาตรวจ ระวังเจอปรับแพ้เนอะ แต่ถ้าเกิดงานเล็กๆ ก็ถามเจ้าของร้านก่อนละกันก่อนเอาไปแข่งว่ามันเล่นได้ไหม อันนี้ที่ผมซื้อมาเพราะว่าจะมารีวิวดูเนี่ยเนื้อด้านในนะฮะเขาบอกว่า ของรุ่นนี้ ก็คือทำออกมาคล้ายมากนะฮะ เราจะมาเปรียบเทียบกันนะฮะ โอเค อันดับแรกก็คือตัวกล่องนะฮะ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก เป็นภาษาจีนล้วนๆเลยนะ แล้วก็ไม่มีอะไร ไม่มีรหัส เป็นตามนี้ น่าจะเป็นรหัส product ของเขา ไม่น่าใช่ เป็นทางการนะฮะ โอเค เปิดดูข้างในกัน ตัวกล่องก็ไม่ได้ถือว่าแข็งแรงมากนะฮะ อันดับแรกชุดเฟืองเขาเนี่ยก็ จะแถมเพลาขัด ของ FMA จะเป็นสีเทาใช่ไหม ของจีนจะเป็นสีเหลือง แล้วก็ตัวหัวเฟืองมอเตอร์ให้มาสำรองด้วยนะฮะ โอเค เรามาเปรียบกับ ตัว original กันนะฮะ Brocken G Premium นะ เรามาดูชุดเฟืองกันก่อนนะฮะ ชุดเฟืองเขาจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ของแท้ ของ FMA ชุดเฟืองจะเป็นหัวส้มนะฮะ ไม่ใช่หัวชมพูนะ ที่เหลือก็จะคล้ายๆกันนะฮะ ไม่ได้มีอะไรมาก โอเค ต่อมาเรื่องของตัวโครงนะ โครงเขาก็จะออกเข้มๆมีประกายเพชร จะเข้มกว่าของแท้หรือเปล่า เรามาดูกัน อันนี้ของแท้นะฮะ เปรียบเทียบ อันนี้จะประกายเพชรกว่าปะลุงๆนะฮะ วัสดุแข็งแรงทนทานเหมือนกันแต่อันนี้เหมือนจะแข็งกว่า มากเลย ผมไม่เคยจับตัว metallic black metallic version นะผมก็เลยไม่รู้ว่าโครงมันจะแข็งเหมือนกันไหมนะแต่ถ้าเทียบกับโครง Brocken G Premium เนี่ย มันอันนี้แข็งกว่านะฮะ โอเค ต่อมาเรามาเทียบกับตัวอะไรดีก็ไม่มีอะไรเทียบแล้วนะฮะ เรามาดูของข้างในกันต่อนะฮะ ยางนิ่มเหมือนกันนะฮะล้อกลาง เอ๊ะยางกลางนะฮะ แล้วก็นี้เป็นล้อชุบ metallic สีแดงนะ วงกว้างเท่ากัน ก็อันนี้คือ body นะฮะ body metallic สวยนะ พูดถึง part สีแดงเหมือนกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเอา part ของตัวสีแดงให้ดูเลย อันนี้ part งานแท้นะ เปรียบเทียบกันนะอันนี้สดกว่านะ แล้วก็รูปร่างลักษณะ จะคล้ายกันอยู่นะฮะไม่มีส่วนต่างพิมพ์เดียวกันเป๊ะนะฮะ โอเค นี้เป็นคู่มืออันนี้เป็นสติกเกอร์เขาก็ โอเคนะเดี๋ยวต้องลองติดดูว่ามันจะ work ไหมนะฮะแต่ว่าสี metallic กับสี สติกเกอร์ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เนาะ ไม่รู้ติดออกมามันจะเป็นยังไงนะ หรือจะปล่อยไว้น่าจะสวยกว่าหรือเปล่านะแต่ว่าไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะเพื่อ service คนดูเราก็จะติดสติกเกอร์ให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นคู่มือการประกอบนะครับก็ ไม่ได้ต่างกันมากนะฮะแต่นี้มันแผ่นดูบางกว่านะ คู่มือการต่อเหมือนกันเป๊ะเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวลองดูคู่มือการต่อของ Brocken G นะครับ เหมือนกันเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้มันเป็นฉบับย่อ เห็นปะ โอเค ก็ สเต็ป White Cat นะของก๊อป ไม่ก๊อปฉันต่อหมด ก็เดี๋ยวเราจะมาต่อกันดูนะฮะว่าจะเป็นไงเผื่อก็อาจจะเอามาลองวิ่งดูนะฮะมันจะดีไหมนะฮะโอเคไปดูกัน เสร็จแล้วนะฮะสำหรับตัว Brocken G Metallic Special นะฮะ อันนี้มีแอบหลุด QC มานิดนึงนะ เป็นอลูที่ไม่ใช่อลูนะฮะ ตรงเนี้ย ตรงล้อเนี่ย มันไม่ได้แบบว่าเหมือนน่าจะเป็นพลาสติกอะเพราะว่าผมดูแล้วมันใสนะฮะ ใสจนเห็นด้านในเลยนะฮะ ก็อย่างว่าแหละรถจีนมันทำไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เนาะอันนี้พูดตรงๆ แต่โค้งอะแข็งใช้ได้เลยนะ ชอบ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์ขาวของมันเนี่ย บอกว่ามอเตอร์ขาวเนี่ยไม่น่าจะใช่ทรงมอเตอร์ขาวอะน่าจะทรงประมาณไฮเปอร์แดชเลย เพราะว่า เหล็กมอเตอร์นะ มันดูด เลยอะ แต่ผมแกะให้ดู อันนี้ค่อนข้างจะแกะยากนิดนึงนะฮะ เอางี้แล้วกัน ผมไม่แกะเดี๋ยวให้ดูว่าเหล็กมันดูดขนาดไหนนะฮะ ถ้าเกิดว่าเอาเนี้ย สังเกตไหมว่าพอเอาแกนล้อไปใกล้ๆมันจะดูดทันทีดูนะ เห็นปะ เห็นปะ นี่มันยาวไปเดี๋ยวดู เห็นไหม ดูดเลย นะฮะ ตัวเหล็กน่าจะละตัวไม่รู้ว่าผมไม่ได้เปิดดูเหล็กกับไส้ในนะว่ามันเป็นยังไงแต่รู้ว่าน่าจะแรง อันนี้คือผมต้องบอกก่อนว่ามอเตอร์ไม่ได้รันนะฮะประกอบสด เสียงเห็นไหมแรงมาก โอเคไม่แนะนำว่าให้เอาไปใส่สอดใน Open Box นะเพราะว่าถ้ามันแรงผิดปกติอย่างเงี้ยแล้วเอาไปวิ่งในงานแข่งจะโดนตรวจสอบได้ง่ายนะครับและอาจจะโดนปรับแพ้ได้นะฮะ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่แนะนำให้เอามอเตอร์ขาว ของจีนแบบนี้ไปเล่น Open Box ในงานแข่งเพราะว่าถ้าเกิดไส้มันไม่เหมือนกับตัวมอเตอร์ขาวปกติอาจจะโดนปรับแพ้แล้วที่ผมพูดไว้ในตอนนี้คือไม่อยากให้ เดี๋ยวถ้าไปอ้างอิงว่าผมแนะนำให้เอาไปเล่น Open Box ได้เนี่ยผมจะได้มีคลิปมายืนยันนะฮะว่าผมพูดว่าอย่าเอาไปเล่นนะฮะ เนาะเราอย่าโกงกันดีกว่าเล่นกันแบบชิวๆโกงทีโดนประจานไม่คุ้มนะฮะ โอเคต่อมาสติกเกอร์นะเราจะเอามา แปะกับ body นะ จริงๆไม่ค่อยอยากแปะเท่าไหร่เพราะ body metallic มันสวยมากแต่นั่นแหละก็ทำให้มันจบ จะได้รีวิวทีเดียวนะฮะ โอเคไปดูกัน เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับ body ที่ติดสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์มีความเหนียวทนอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ทนนะฮะ ก็ประมาณนี้ โอเค ประกบเข้ากันเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าอาจจะไอ้นี่นิดนึงนะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนมันหลุดง่าย ส่วนฝาพับข้างบน มันไม่เหมือนกับตัว เนี่ยเห็นปะหลุดละ มันไม่เหมือนกับตัวของตัว original ที่ว่าจะหลุดยากหน่อยนะฮะ โอเค คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้ชอบถูกใจกดติดตามสนับสนุนค่าอะไรกันก็ดูโฆษณาหรือว่าจะ donate โดยตรง ได้ที่ Super Thanks ใต้คลิปหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะขอบคุณไวรัส mini4wd ที่เป็นสปอนเซอร์หลักของเรานะครับจำหน่ายอะไหล่และ อุปกรณ์ของแต่งรถ ทามิยามีเพจ Shopee กับเพจ Facebook ด้านล่างเป็นลิงก์นะฮะ ใครทักไปทางเพจว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดอีก 15% นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ